สวัสดีพี่น้องสายงานเราเช่นเคยนะครับ ผมจอห์นสวนลุงนวลโคราชนะครับ หรือแม่ตังกวยฟู้ดนะครับ วันนี้เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับ คลิปแนะนำสำหรับ ท่านที่สนใจนะครับ ในเรื่องของ อยากเป็นผู้รับซื้อสินค้านะครับ มาส่งยังแผงค้าตลาดเรานะครับ ยินดีครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ แต่ท่านจะต้อง มาดูสเปคสินค้าที่เราค้าขายก่อนนะครับ ค่อยนำสินค้าเข้ามา ผมว่าผมกลัวครับ ผมกลัวท่านไปซื้อแล้วนะครับ จากสวนแล้วนำมาส่งท่านโดนตีกลับ หรือสเปคไม่ผ่าน แล้วเราจะต้องมาทะเลาะกัน หรือมีปัญหากันตอนอยู่หน้าแผง มันไม่เหมาะมันไม่ควรนะครับ เพราะฉะนั้น แนะนำมาดูสินค้านะครับว่าเบอร์ตลาดเบอร์รองเบอร์สวยเป็นอย่างไรนะครับ ตกเกรดเป็นอย่างไร ตัวไหนที่ไม่เอาตัวไหนที่ไม่รับ ตัวไหนที่ผ่าน ตัวไหนที่ไม่ผ่าน ดีไหมครับผม นะครับ เพราะว่าเรา เปิดรับทุกท่านนะครับที่สนใจเราไม่ห่วงห้าม เราไม่ปิดกั้นนะครับ แต่เพียงว่าเราต้องการให้ท่านมาทำความรู้ความเข้าใจ เราจะได้ค้าขายกันแบบราบรื่นดีไหมครับ ขอบพระคุณครับ